ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราต้องทำให้ได้ค่ะใช่ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกเราสิ่งไหนที่เราไม่เคยทำมันยากเสมอผมบอกไว้แล้วนะมันยากแต่แน่นอนว่าเราเรียนรู้สิ่งที่ยากเพื่อสิ่งที่ง่ายค่อยๆทำถ้าวันนี้คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับบางคนบอกว่า อิจฉาคนอื่นจังเลยที่เขาทำแล้วเขาทำได้ที่เขาจิตใจเข้มแข็งที่เขาทำสำเร็จที่เขาได้คนรักกลับมาอิจฉาเขาจังเลยผมบอกว่าจะไปอิจฉาเขาทำไม เขากินทองเป็นอาหารหรือไงเขาก็กินข้าวเหมือนกันกับเราเขาก็เป็นมนุษย์เดินดินเหมือนกันกับเรากินข้าวเหมือนกันกับเราเอามีด กรีดแขนก็เจ็บเหมือนกัน มันก็มีความทุกข์เหมือนกันมันก็มีความสุขเหมือนกันแล้วใหญ่เล่าเราจะสำเร็จเหมือนเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ เนี่ยเป็นหนึ่งในการให้กำลังใจตัวเองแต่กลับกันนะถ้าเราบอกกับตัวเองว่าเราทำมันไม่ได้ตั้งแต่ต้นหรือเราบอกว่าโอ้มันยากจังเลยทำไม่ได้หรอกจบเลยนะ มันปิดประตูของการทำได้ไปเลย เพราะเราเพราะเราประเมินตัวเองไปแล้วว่าเราทำไม่ได้แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามนุษย์คือสัตว์ประเสริฐที่สามารถอยากทำอะไรก็ได้ที่ใจต้องการ มนุษย์สามารถมีความมหัศจรรย์สามารถทำได้ทุกอย่างที่ใจปรารถนา เพราะฉะนั้น คุณอย่าดูถูกศักยภาพของตัวเองครับ คุณทำมันได้คุณอาจจะไม่รู้วิธีการวันนี้ผมมีหน้าที่มอบวิธีการให้คุณ อยู่ที่คุณจะทำตามผมหรือไม่ การเอาชนะใจตัวเองมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแหละเพราะเราทำตามใจมันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นต้องฝึก วิธีการฝึกในการเอาชนะใจตัวเองถ้าใครเคยติดตามไลฟ์จากหน้าเพจผมเคยแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดไว้ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือฝึกกินอาหารที่เราไม่ชอบแต่มีประโยชน์ให้มากขึ้น สมมุติว่าไม่ชอบกินผักบุ้งไม่ชอบกินถั่วงอกก็ตั้งหน้าตั้งตากินฝืนกินนั่นแหละ ฝืนกิน เมื่อเราฝืนกินอาหารที่เราไม่ชอบได้มันคือการฝืนใจตัวเอง เมื่อเราฝืนใจตัวเองตอนนั้นใจมันจะเหมือนกับแตกสลายเลยนะ ใจมันจะเหมือนกับแตกสลายเพราะมันแพ้ให้กับการกระทำของเรา มันแพ้ให้กับใจที่มันหนักแน่นของเราที่มันจะอยากเอาชนะใจเนี่ยมันอยากเอาชนะความรู้สึกมันจะเหมือนกับแตกสลายมันเหมือนกับรู้สึกว่าเราเป็นคนพ่ายแพ้ มันจะรู้สึกกับตัวเองอย่างนั้นเลยนะ สำหรับใครที่ไม่เคยทำแล้วทำมันได้หรือบางคนจะรู้สึกว่าโหเราสุดยอดมาก สำหรับผมนะเวลาผมทำมันได้เวลาผมเอาชนะใจตัวเองได้ผมจะให้กำลังใจตัวเองด้วยโหเราเก่งว่ะเราสุดยอดว่ะเราเยี่ยมว่ะแล้ว มันเหมือนกับเป็นความท้าทายตัวเองเล็กๆเหมือนเป็น challenge เล็กๆแล้วก็ แบบสะใจอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสนุกกับการเอาชนะใจตัวเอง ลองดูครับ เริ่มจากเล็กๆ และเมื่อเราเอาชนะใจตัวเองเรื่องเล็กๆได้ เรื่องใหญ่ๆมันจะง่ายขึ้น แต่กลับกันถ้าเรื่องเล็กๆเราก็ไม่เคยทำมันได้เลย เรื่องใหญ่ก็ไม่ต้องไปพูดถึง มันก็จะยาก เราก็จะรู้สึกโอ้มันยากมาก อาจารย์มันมันไม่ง่ายมันนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรเลยนะ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งหมดตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ มันทดสอบจิตใจเราเฉยๆ มันแค่เข้ามาทดสอบจิตใจเรา มันเป็นเหมือนกับการอัปเกรด ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราควรได้ต่อไปหรือไม่ คุณรู้หรือไม่ว่าเราใช้ชีวิตมาไม่ว่าจะสิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี สี่สิบปี ห้าสิบปีเนี่ย เราผ่านการอัปเกรดจิตใจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะ นับครั้งไม่ถ้วน ถ้าใครผ่านได้ คุณจะสังเกตดูว่า ปริมาณความสุขของคุณจะใหญ่ขึ้น ปริมาณเงินทองของคุณก็จะมากขึ้น ปริมาณของสิ่งดีๆในชีวิตคุณจะจะจะมากขึ้น ถ้าคุณ ทุกครั้งที่เราผ่าน ไอ้บททดสอบเนี่ย แต่กลับกันถ้าคุณไม่สามารถผ่านบททดสอบที่กำลังเจออยู่ได้ ต่อให้คุณดำรงชีวิตต่อไป สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะเหมือนคุณติดอยู่กับมัน กรอบของคุณก็จะอยู่ตรงแค่นั้น เพราะคุณไปต่อไม่ได้ กรอบความสุขของคุณก็จะอยู่แค่นั้น กรอบเงินทองของคุณก็จะอยู่แค่นั้น จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่บททดสอบจิตใจเพื่อขยายให้กรอบต่างๆนานาของชีวิตใหญ่ขึ้น แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ <laughs> มันเป็นแค่บททดสอบเรา แต่เราเองนี่แหละที่ไปรู้สึกกับมัน ไปรู้สึกไม่พอใจไม่ถูกใจกับมัน แค่นั้น แต่ถ้าเราเอาใจหรือเอาความรู้สึกที่ไม่ชอบใจไม่ไม่ถูกใจออกไป ไปมองมันเป็นแค่บททดสอบ เราจะเราจะรู้สึกสนุกกับการที่จะเผชิญหน้ากับมัน แล้วผลลัพธ์ก็คือเราจะได้รางวัลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่มีอะไรเลยนะบอกกับตัวเองนะครับ บอกกับตัวเองอย่างนั้น